เอ้ยแย่ชะมัดเลย อยู่ดีๆก็ตกงานแบบงงๆ สมัครงานที่ใหม่ตอนนี้จะมีใครรับหรือเปล่าก็ไม่รู้ โคตรซวยเลย
ทีมชายหนุ่มวัยเกือบเกือบสามสิบเดินจิตตกพร้อมกับพึมพำเรื่องโชคร้ายที่เพิ่งเกิดกับตัวเองมาตลอดทางเพราะร้านไอศครีมที่เขาเคยทำงานเป็นถึงผู้จัดการร้านเกิดมาเจ๊งเพราะสู้ค่าเช่าที่ไม่ไหวจึงพลอยทำให้เขาตกงานไปด้วยขณะที่ทีมเดินเกือบจะล้มจนต้องเงยหน้าขึ้นมามองสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นป้ายโฆษณาอะไรบางอย่างติดอยู่
อะไรเนี่ย ขายเตาปิ้งย่างราคาถูกก็ดีเหมือนกันนะกำลังอยากกินปิ้งย่างแก้เซ็งพอดีเลย
ด้วยความที่อยากกินปิ้งย่างเป็นทุนเดิมอยู่แล้วทำให้ทีมซื้อเตาปิ้งย่างกลับมาย่างเนื้อกินเองที่บ้านตอนที่เขาได้อ่านป้ายคำโฆษณารอบสองมันได้บรรยายว่าทันทีที่ปิ้งย่างลงไปต่อให้เป็นหมูที่ผ่านการแช่ตู้เย็นมานานจนเกือบเน่าเหม็นทันทีที่ปิ้งลงไปก็จะทำให้มีรสชาติอร่อยเหมือนไปกินตามร้านปิ้งย่างบุฟเฟ่ชื่อดังทีแรกทีมเองก็ขำๆเพราะไม่ค่อยเจอป้ายขายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไหนบรรยายคำโฆษณาได้เกินจริงขนาดนี้มาก่อนทว่าทันทีที่ทีมได้ลองนำหมูชิ้นที่เหลือในตู้เย็นมาลองปิ้งดูรสชาติที่กินคราวนี้มันกลับอร่อยทั้งที่หมูยังไม่ได้ผ่านการหมักซอสอะไรมาด้วยซ้ำเรียกได้ว่าขนาดเขาที่ไม่ได้เป็นขารีวิวอาหารยังต้องน้ำตาไหลให้กับความอร่อยสุดยอดนี้
โคตรอร่อยเลยว่านาวพี่ว่าแบบนี้เราน่ะต้องเปิดร้านกันแล้วล่ะรับรองว่าขายดีแน่พี่มั่นใจ
อะไรนะ จะเปิดร้านปิ้งย่าง เพี้ยนหรือเปล่าเนี่ยพี่ทีม สูตรหมักหมูเราก็สู้เจ้าอื่นไม่ได้ ไปเอาความมั่นใจมาจากไหนเนี่ย
เธอก็ลองกินหมูจากเตานี่สักคำก่อนไม่ต้องหมักไม่ต้องทำอะไรเลย
ไหนมาลองสักคำดิ เฮ้ย อร่อยเกินคาดอะ อร่อยกว่าที่เคยไปกินร้านอื่นจริงด้วย ฟินมาก น้ำตาจะไหลตามเลยอะ
เมื่อทีมตกลงกับนาวแฟนสาวจนความเห็นตรงกันได้ทีมจึงได้ไปซื้อเตาแบบเดียวกันมาเพิ่มอีกตอนนี้เพราะอยู่ในช่วงทดลองป้องกันขาดทุนทั้งร้านจึงมีอยู่แค่สามโต๊ะซึ่งผลลัพธ์นั้นออกมาดีเกินกว่าที่ทีมกับนาวคิดไว้เพราะแม้ร้านปิ้งย่างของทั้งคู่จะเปิดใหม่ได้ไม่นานแต่กลับขายดีจนลูกค้าลงทุนต่อคิวรอกินเลี้ยงมีการแชร์กระหน่ำในโซเชียลเรียกให้คนเดินทางข้ามจังหวัดมาลิ้มลองกันเลยทีเดียว
แหม ไหนวันก่อนเห็นบ่นว่าจะไดเอทไม่กินดึก นี่ปิดร้านเลิกเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวัน ก็มานั่งกินทุกวันเลยเนี่ยนะ
ช่างไดเอทมันเหอะ อร่อยขนาดนี้ใครมันจะอดไหว ดูสิเนี่ย เปิดร้านไม่ถึงเดือน กำไรก็คือดีกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลยอะ
เออ ถ้าขายดีแบบนี้เราก็อาจจะต้องขยายเวลาเปิดปิดร้านกันสักหน่อย แล้วก็ต้องเพิ่มโต๊ะด้วยนะ แต่ว่านาวนี่ซี่จะไหวหรือเปล่า คงอีกสักพักหนึ่งเลยละ ถึงพี่จะจ้างคนเพิ่มได้
ไหวดิพี่ กิจการกำลังไปได้สวยเลย ถึงเหนื่อยแต่ก็มีความสุขจะตาย เลิกงานก็ได้มานั่งปิ้งย่างกันกิน ฟินจะตายไป
พอตกลงเรื่องที่จะขยายพื้นที่ร้านกันได้ทีมก็รีบโทรไปยังเบอร์เดิมที่ใช้สั่งเตาปิ้งย่างอีกหลายสิบชุดทันทีทว่าเขาก็ต้องประหลาดใจนิดหน่อยที่อยู่ๆราคาของเตานั้นกลับแพงขึ้นจากเดิมเป็นสองเท่าแต่สุดท้ายทีมก็ตกลงที่จะซื้ออยู่ดีเพราะเชื่อว่าที่ลงทุนไปจะคุ้มค่าและต้องได้กำไรคืนกลับมาหลายเท่าแน่นอน ซึ่งมันก็เป็นไปอย่างที่ทีมคิดเอาไว้ไม่มีผิดเพราะทันทีที่เตาสิบชุดถูกจัดส่งมาพร้อมกับขยายพื้นที่ร้านก็ยิ่งทำให้มีลูกค้าพร้อมใจกันมาแย่งชิงจับจองโต๊ะกัน ไหนจะมีทั้งนักชิมและเพจรีวิวร้านชื่อดังนับสิบมารีวิวมากกว่าตอนแรกที่เปิดร้านเสียอีก เมื่อขายดิบขายดีมากพอในที่สุดทีมก็ต้องขยับพื้นที่และเพิ่มจำนวนโต๊ะมากถึงยี่สิบห้าโต๊ะและมีเงินจ้างมากพอที่จะเพิ่มพนักงานให้มาคอยช่วยงานได้ ทุกอย่างกำลังไปได้สวยแต่แน่นอนว่าไม่นานอุปสรรคใหญ่ก็ได้เกิดกับร้านปิ้งย่างของทั้งคู่เพราะตอนนี้เศรษฐกิจประเทศไม่ดีอย่างมากโดยเฉพาะข่าวใหญ่ที่เป็นประเด็นตั้งแต่ต้นปีอย่างกรณีที่เนื้อหมูขาดตลาดจนเกิดปัญหาทำให้ร้านปิ้งย่างของทีมกับนาวขาดแคลนเนื้อหมูซึ่งเป็นหัวใจหลักอีกอย่างของร้าน
แย่แล้วพี่ทีม ลุงคนขายหมูที่ขายประจำเขามาไม่ได้แล้ว แกเพิ่งโทรมาบอกเดี๋ยวนี้เองว่าเจอหมูติดโรคอะ
เอาไงต่อดีวะทีนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป มีหวังเจ๊งแบบไม่ทันตั้งตัวแน่ พี่ก็ต้องหาทางทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะ
นี่ วันนี้ไม่เปิดร้านเหรอคะเฮีย ปิดกิจการไปแล้วเหรอ
เออใจเย็นก่อนนะครับ ร้านยังไม่ได้ปิดนะครับผม ถ้าพร้อมเปิดทำการเมื่อไหร่เนี่ย จะแจ้งไปในเพจอีกทีนึงนะครับ
เย็นวันนั้นเองระหว่างทางที่ทีมยังคงคิดหาวิธีรับมือเขาก็ได้บังเอิญไปเจอกับกลุ่มลูกค้าประจำที่แวะมากินปิ้งย่างร้านเขาบ่อยๆ แรกๆลูกค้าเหล่านั้นก็ถามด้วยน้ำเสียงปกติดีแต่ทีมกลับรู้สึกว่าวันนี้ลูกค้ากลับทำหน้าทำตาสภาพคล้ายกับคนอดนอนแถมหลังๆก็เริ่มพูดขู่เสียงดังจนทีมต้องหาทางเลี่ยงหนีออกมา สถานที่ทีมจงใจแวะมานั้นอยู่ในซอยถัดจากร้านปิ้งย่างของเขาไปเพียงแค่ สองสาม ซอยต้องเดินเข้าไปลึกสักหน่อยทำให้บรรยากาศในเวลาเย็นค่อนข้างเงียบและไม่ค่อยมีคนเดินผ่าน ส่วนหนึ่งเพราะเจ้าของบ้านท้ายซอยเป็นชายแก่ที่ท่าทางไม่ค่อยน่าไว้ใจและที่สำคัญคนยังลือกันว่าแกทำอาชีพแปลกๆที่คนปกติเขาไม่ทำกันอีกด้วย
ลุง ลุงช่วยติดต่อร้านทางนั้นให้ผมหน่อยได้ไหม ตอนนี้ร้านผมน่ะกำลังขาดของอย่างหนักเลย เอ็งแน่ใจนะไอ้หนุ่มว่าจะเอาแบบนั้น ถ้าข้าทำให้แล้วเนี่ยเปลี่ยนใจยกเลิกไม่ได้นะเว้ย ไม่คืนตังค์ด้วยนะ เออนะลุง ผมไม่ยกเลิกกลางคันหรอกนะ ตอนนี้ร้านผมกำลังแย่เลยนะ ถ้าไม่เอาของมาตอนนี้แล้วก็มีหวังเจ๊งแน่ๆ เร่งให้หน่อยนะลุงนะ พรุ่งนี้ก่อนเย็น เพิ่มตังค์เท่าไหร่ผมก็จ่ายให้
วันต่อมาทีมกับนาวก็ได้เปิดร้านขึ้นแบบเงียบๆโดยที่แม้จะแจ้งในเพจล่วงหน้าไม่ถึงชั่วโมงก็กลับมีคนมาต่อคิวเป็นร้อยไม่ต่างไปจากเดิมส่วนหนึ่งเพราะร้านปิดไปหลายวันลูกค้าประจำถึงได้โหยหาความอร่อยของเนื้อปิ้งย่างแบบที่ไม่เหมือนกับร้านอื่น คราวนี้รสชาติของเนื้อกลับอร่อยขึ้นจนลูกค้าแต่ละโต๊ะไม่ยอมลุกง่ายๆลำบากให้ทีมต้องทำเป็นเล่นตัวจำกัดเวลาโต๊ะละหนึ่งชั่วโมงครึ่งแทน แต่ที่แท้ความลับความอร่อยที่นอกเหนือจากเตาปิ้งย่างแล้วเนื้อที่ใช้แทนหมูชั่วคราวความจริงเป็นเนื้อสุนัขที่เพิ่งตายใหม่ๆจากฟาร์ม โดยติดต่อผ่านลุงคนที่เป็นเหมือนพ่อค้าคนกลางใช้เส้นสายให้ลูกน้องนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านแบบง่ายดายและรวดเร็ว ดูเหมือนว่าเรื่องวุ่นวายจะยังไม่จบง่ายๆเพราะสองวันให้หลังหลังกลับมาเปิดร้านก็มีคนจากทางการมาตรวจสอบมาตรฐานร้านปิ้งย่างของทีม ซึ่งถ้าเป็นก่อนหน้าก็คงจะเป็นเรื่องปกติแต่ตอนนี้ทีมกลับทั้งเลิ่กลั่กจนเกือบจะซ่อนพิรุธเอาไว้แทบไม่อยู่ พร้อมกับพยายามหาทางวางแผนทำอะไรสักอย่างไม่ให้ถูกจับได้ว่าลักลอบนำเนื้อสุนัขมาทำธุรกิจปิ้งย่าง เมื่อคิดวิธีแก้ไขเฉพาะหน้าออกแผนก็ไม่ได้ยากอะไรทีมกับนาวยังคงทำเหมือนทุกอย่างปกติและยังทำเป็นเชื้อเชิญให้คนจากทางการชิมเนื้อปิ้งย่างภายในร้านด้วย ซึ่งแน่นอนว่าพอคนพวกนั้นได้มีโอกาสลิ้มลองเนื้อปิ้งย่างนั้นเข้าไปก็อร่อยอร่อยเพลิดเพลินจนอิ่มแล้วลืมหน้าที่ที่ต้องตรวจสอบหลังร้านตามที่ได้ขอกับทีมตอนแรกไปสนิท
ลุง เอาเหมือนเดิมนะ รอบนี้ขอไม่เกินเย็นวันศุกร์ เนื้อหมาจากฟาร์มของข้ามันเก็บได้นานไม่ใช่เหรอ ทำไมรีบสั่งจังเลยล่ะ ก็ร้านผมมันเปิดบุฟเฟ่ต์นี่ลุง ลูกค้าสั่งเยอะจะหมดเร็วสิไม่แปลก เอาน่า ผมจ่ายเพิ่มเหมือนเดิมนั่นแหละ
แม้จะเกือบถูกจับได้แต่ทีมก็ยังคงแวะเวียนไปติดต่อขอซื้อเนื้อสุนัขจากลุงคนนั้นเหมือนเดิมเพราะนอกจากเนื้อที่ได้มาจะทำให้ร้านยังคงขายดีต่อเนื่องแล้วราคาก็ยังถูกและมีของเติมสต็อกตลอดที่สำคัญเก็บได้นานกว่าเนื้อหมู หลังติดต่อธุระกับลุงและกำลังจะเดินกลับไปนอนพักเพื่อเตรียมเปิดร้านตอนเย็นนั่นเองทีมก็บังเอิญได้เจอกับลูกค้าหน้าเดิมที่เห็นหน้าค่าตาเป็นประจำแต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่านอกจากจะไม่ทักทายอย่างเป็นมิตรแล้วสภาพของลูกค้าคนนั้นยังโทรมเหี่ยวแห้งเหมือนกับคนที่ไม่ได้นอนมาหลายวันติดกันดวงตายังจ้องตรงมายังทีมเขม็งก่อนจะเริ่มต้นพูดจาไม่ดีใส่
แก นี่แกใช่ไหม ที่เอาอะไรแปลกๆมาให้เมียข้ากินแล้วเมียข้าก็ตาย อะไรเนี่ยผมยังไม่เคยทำร้ายแฟนคุณเลยนะ ไม่มีทางหรอกนะ ก็ตอนนั้นข้ากับเมียข้ากลับจากร้านของแกแล้วเมียข้าก็หัวใจวายตายขึ้นมาทั้งที่มันไม่ได้เป็นโรคหัวใจมาก่อนแกบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่าแกทำของอะไรใส่เมียข้ากันแน่
แต่ยังไม่ทันที่ลูกค้าผู้ชายจะได้ง้างปากด่าทอทีมไปมากกว่านั้นกลายเป็นว่าร่างของเขาเองก็กระตุกจนทั้งตัวลงไปนอนกลิ้งกับพื้น เขาดิ้นทุรนทุรายอย่างทรมานตามจมูกปากเลือดไหลอาบกัดลิ้นตัวเองอย่างแรงไม่นานลูกค้าหนุ่มคนนั้นก็ขาดใจตายทันทีภาพตรงหน้าทำให้ทีมเริ่มสั่นกลัวพานคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับลูกค้าอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างที่เข้าใจตอนแรกซะแล้ว
จริงเหรอพี่ ฉันว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วนะ เพราะวันก่อนเพื่อนฉันที่พานักท่องเที่ยวมากินปิ้งย่างร้านเราอะวันต่อมาลูกทัวร์เขาตายสภาพเดียวกับลูกค้าที่พี่เล่ามาเลยอะ
เมื่อทีมกลับไปเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้นาวฟังก็พบว่าลูกค้าที่เคยแวะเวียนมาอุดหนุนร้านเริ่มทยอยตายอย่างไม่ทราบสาเหตุส่วนใหญ่ถ้าไม่หัวใจวายตายก็ช็อกตายไปเอง แม้จะยังไม่มีการสืบคดีเอี่ยวมาโยงยังร้านของทั้งคู่แต่ทั้งทีมกับนาวก็รู้ดีอยู่แก่ใจว่าสาเหตุนั้นมาจากอะไร สาเหตุที่รู้อยู่แก่ใจที่ว่าไม่ใช่เป็นเพราะเนื้อสุนัขที่ทีมแอบเปลี่ยนมาขายแทนเนื้อหมูแต่เป็นเพราะผลข้างเคียงจากเตาปิ้งย่างที่ทีมซื้อมาในตอนแรกต่างหากมันอาจทำให้สารพัดเนื้อมีรสชาติอร่อยแต่ถ้ากินมากๆมันก็เลือกสุ่มทำให้คนที่กินเนื้อจากเตาถึงตายได้ ทั้งทีมกับนาวตัดสินใจอย่างรวดเร็วว่าจะรวบรวมเตาทั้งหมดไปทำลายทิ้งเพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องที่มีคนตายถูกสืบสาวมาถึงร้านของพวกเขา แต่ไม่ทันจะได้ทำอะไรไปมากกว่านี้ก็เกิดเรื่องที่ทีมกับนาวไม่คาดคิดขึ้นเพราะทันทีที่ทีมเปิดประตูร้านนั่นเอง กลุ่มคนที่ทั้งคู่จำได้ว่าคือลูกค้าเจ้าประจำคนอื่นก็ได้บุกรุกแออัดเบียดเข้ามาด้านในสภาพของแต่ละคนนั้นเหมือนซอมบี้หรือซากศพที่เดินได้ไม่มีผิด พวกมันเอาแต่พูดว่าอยากกินเนื้อปิ้งย่างซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้นด้วยเสียงแหบแห้งไหลเลี้ยวแรงก่อนที่พวกมันจะกูเข้ามายังทางที่ทีมกับนาวยืนมองอยู่ด้วยความสั่นกลัว
ปิ้งย่างอยากกิน ข้าหิวปิ้งย่างอยากกินอีกอ่าเจอแล้วข้าเจอเนื้อที่จะเอามาปิ้งย่างแล้ว อย่านะออกไปอย่าเข้ามา
จากนั้นความโกลาหลและความชุลมุนวุ่นวายก็ได้เริ่มขึ้นเพราะพอพวกมันฆ่าทั้งทีมกับนาวเสร็จเพื่อเตรียมเนื้อไว้ปิ้งย่าง ด้วยความสะเพร่าและความแออัดด้านในเพราะจำนวนที่เยอะพวกมันเบียดกันเองในห้องนั้นและเพราะไม่ทันระวังทำให้เกิดแก๊สรั่วไฟถึงได้ไหม้ลุกท่วมทั้งร้าน ข้าวของและหลังคาพังลงมาทับพวกมันทำให้หนีออกไปไม่ได้จนในที่สุดไฟก็ได้เผาทุกชีวิตที่แออัดอยู่ภายในนั้นจนหมด
นี่น่ะเหรอร้านคู่แข่งที่ยายแพรจะเนียนพาไปชิมตอนแรก ยังไม่ทันไรก็ไฟไหม้ไปซะแล้วเหรอ เอ๊ะ แล้วนั่นมันป้ายอะไรอ่ะ ไหนดูสิ เตาปิ้งย่างหมูกระทะ ไม่ว่าจะเอาเนื้ออะไรมาย่าง จะทำให้อร่อยขึ้นกว่าเดิมสามร้อยเท่า เวอร์ไปหรือเปล่า แต่ราคาก็ถูกดีนะ สั่งหน่อยก็ได้ ช่วงนี้กำลังหาเตาไปเติมร้านพอดีเลย ฮัลโหล ร้านกระต่ายตาเดียวใช่ไหมคะ โทรมาติดต่อขอซื้อเตาปิ้งย่างหน่อยค่ะ เอ่อ ขอห้าชุดนะคะ จะส่งที่ร้านแพรอีทหมูกระทะค่ะ